ถามสิครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋าเป็นลูกศิษย์สมเด็จญาณสังวร
ของสมเด็จครับผม องค์ที่19
ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าสมเด็จญาณสังวรท่านพกตะกรุดหลวงพ่อย้อยด้วยจริงไหมครับ
พกที่เอวครับ
พกที่เอวเลย โอ้
ท่านเก็บแล้วก็ เบญจคีอยู่ที่
เป็นจากภาคีที่อังสะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีตะกรุดหลวงพ่อย้อยด้วย
อังสะ มีครับ
ป๋ารู้จักหลวงพ่อย้อยสระบุรี
รู้ว่ารู้จักครับเพราะผมอยู่กับสมเด็จท่านเล่าให้ฟัง ท่านมีอะไร
ท่านเล่าให้ฟังว่ายังไงครับ
ประวัติพระเก่าๆนะท่านจะเล่าผมก็นั่งนวดคือเป็นมือนวดขาท่าน
โอ้
<laughs> ก็
โอ้สุดยอด
มีบุญอ่ะ
ครับ
อยู่รับใช้ท่านมา46ปี
46 ปี ชัดเจนเลยว่า
ครับ
ท่านพกเนี่ยหนึ่งในนั้นมีตะกรุดหลวงพ่อย้อยสระบุรี
ครับ ใช่ครับ
โอ
โอ้ยหลวง้พ่อ แกมีของดีๆเยอะสมเด็จญาณอ่ะ แล้วแกก็สมมากนะ
เป็นจากภาคีนี่ก็ชัดเจนหมด
ใช่ถูกต้อง
อืมป๋าชื่ออะไรนะฮะ
ผมชื่อสมชัยบวรลาภหรือว่าเล็กแต่เพื่อนเล็กเล็ก
อ๋อ ครับ
เล็ก
อยู่วัดบวรมา
วัดบวร46ปี
โอ้โหสุดยอด ยังไงขอบพระคุณป๋านะครับที่
ครับ หรือชื่อเล่นนะตีเล็ก
ครับครับ
เป็นดับเพลิงด้วยฮะ199
ขอบคุณนะครับ อ๋อ จะได้มีความชัดเจนเพราะว่าบางทีเคยมีคนพูดว่า
โอ้จริงก็มีฮะมีท่าน
ท่านสมเด็จญาณสังวรท่านพกตะกรุดแต่ทีนี้ก็ อยากจะมีคนยืนยันนิดนึงว่าใช่ชัดเจน
อ๋อครับเห็นครับผมเห็น
เห็นนะฮะ ยังไงขอบพระคุณมาก
แล้วผมอยู่ที่ห้องท่านบรรทม จบ
ท่านไว้ตรงอกหรือตรงเอว
เอว
ใส่เชือก
ครับ คนนอกจากว่าใกล้ชิดจริงๆจะเห็น
อืม
เวลาท่าน แล้วผมอยู่นะเอา
โอ้
คือเราต้องไม่ให้คนขึ้นมา
แสดงว่าไม่ธรรมดานะครับของที่ท่านสมเด็จเนี่ยท่าน
โอ้โห สุดยอด
ทรงใช้เนี่ย
ครับ ต้องคัดกรองแล้วสุดยอด
เพราะว่าในประเทศท่านรู้จักทุกวัด
ครับผม
เป็นบุญเลยที่ได้ยิน
ที่โชคดีนะวันนี้พอดีมาหาน้
เออไม่ได้คาดคิด
องวี
ครับ
<laughs> อยู่วัดราชบพิตรมาเยี่ยมเยียนกัน
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวให้ดู นี่พี่วีนะครับ <laughs> นี่คนสำคัญของผม <laughs> ศิษย์วัดราชบพิตรนะครับคนดูแลงานบวชนะมี
น้องๆทีมงานเด็กวัดนะครับน้องๆทีมงาน
หลายๆคนน้องๆ ที่มาช่วย <laughs> ผมโชคดีนะมีการต้อนรับที่ดีแล้วก็บังเอิญวันนี้
ได้พี่ตี เล็ก พี่ตีเล็ก
ได้เจอป๋าตีเล็ก
เขาเรียก
ตรงกับที่
ใจ
ผมหาเลยว่าหลักฐาน สุดยอดครับ
ครับผม
ยังไงขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ยินดีครับ ไปที่วัดบวรก็ได้นะครับ
ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ผมยังอยู่เมื่อวานยัง สมเด็จประธานให้แต่งตั้งพัดยศ
อืม
องค์ใหม่ มารับที่นี่แต่ผมไม่ได้มาผมที่นู่น
ครับ ผม ที่ผมทราบเนี่ยคือได้ยินจากท่านพระมหานายก คือปัจจุบันเนี่ยอยู่วัดบวร
ครับ อยู่ครับ
เป็นพระราชาคณะท่านฉลอง
ท่านฉลอง เป็น อยู่สมเด็จพระวรรัตน์กุฏิสมเด็จพระวรรัตน์ครับ
อ๋อ ท่านเคยยืนยันว่าสมเด็จญาณใช้จริง
ก็ มี องค์กรนายกองค์กรแล้วก็ท่านแต่งตั้งให้แต่องค์นี้
ครับ
ท่านจะรู้ดี
อืม
แต่นี่องค์ใหม่ท่านฉลองนี่เป็นองค์ใหม่
อืม
ครับ
ท่านฉลองก็บอกว่ายืนยันว่ารู้ใช่
แน่นอน ใช่
แล้วก็มีป๋า
ก็ผมอ่ะป๋าเห็นน่ะ ครับผม เอ้ยวีเขาถามอะไรวะผู้ไม่รู้ก็ผู้ปกครอง ที่มีถามเจ้าหน้าที่ก่อนเนี่ย
อะไรครับ
ครับถ้าอย่างเงี้ยล่ะคนเยอะมันจะวุ่นวายหน่อยไอ้นี่เขาเด็ดขาดนะ
<laughs> ครับ
อ๋อเขา